สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการสักคิ้วลายเส้นคิ้วคุณผู้ชายกันค่ะ ก็ไม่แตกต่างจากคิ้วคุณผู้หญิงนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการโปะยาชา โปะยาชาก่อนนะคะ แล้ว สามสิบ นาทีค่ะ แรปไว้ จากนั้นค่ะ ก็ออกแบบทรงคิ้ว สำหรับ ทรงคิ้วคุณผู้ชายนะคะ เราจะเน้นความมีอำนาจนะคะ ฉะนั้นตรงมุมของมงกุฎคิ้วเนี่ยจะยกขึ้นไปสูงนะคะ ส่วนท้องคิ้วเนี่ยจะเป็นเส้นตรงนะคะ จะไม่โค้ง จะไม่อ่อนช้อยเหมือนคิ้วของคุณผู้หญิงนะคะ จะตรงๆกว่าเส้นข้างล่าง เส้นข้างบนจะยกขึ้นนะคะ ให้มุมมีมงกุฎ แล้วก็แนวหางคิ้วจะไม่ยาว จะไม่ยาวมากนะคะ ก็จะสั้นกว่าคิ้วของคุณผู้หญิงเล็กน้อย นะคะ ก็ออกแบบตามโครงคิ้วลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญคิ้วคุณผู้ชายเราจะไม่กันขนออกเลยนะคะ คิ้วคุณผู้ชายไม่กันขนออกเลยแม้แต่เส้นเดียวนะคะ เราทำ แทรกไปในตรงส่วนที่เขาไม่มีขนคิ้ว ตรงไหนขนคิ้วเขาดกดำเยอะอยู่แล้วก็ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นะคะ ค่อยๆนะคะ ออกแบบ แล้วก็ วาดเส้นหลักนะคะ อันนี้อาจารย์ให้ดูว่า อันนี้นะเรากำลังทำทรงนี้ แล้วก็ลายแบบนี้ บางคนยังไม่เก่งก็เอาลายที่ฝึกมาวางไว้ข้างๆไว้ดูได้นะคะ อ่า อันนี้เป็นลายแบบ Wonderful Brow นะคะ ของคุณผู้ชาย วาดเส้นหลักนำก่อน นะคะ วาดเฉพาะเส้นหลักนำ พอได้เส้นหลักแล้ว ข้างหนึ่งนะคะ เราก็ไปวาดเส้นหลัก อีกข้างหนึ่ง สำหรับเทคนิคเนี้ย อาจารย์จะ ทำคิ้วเส้นหลักก่อนให้เสร็จทั้งสองข้าง อ่า อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็เช็ด เช็ดยาชาออก แล้วก็ ทำเส้นหลักก่อน ทำเส้นหลักให้เสร็จทั้งสองข้าง แล้วค่อยเติมยาชาน้ำ แล้วค่อยกลับไปเติมรายละเอียด ค่ะ อันนี้เราก็ออกแบบอีกข้างหนึ่งเมื่อกี้เสร็จแล้ว วาด วาดทรงเสร็จแล้วก็มาวาดอีกข้างหนึ่งเพื่อ เพื่อให้มันเท่ากันนะคะ อันนี้เราต้อง ดูให้มัน balance กันด้วยระหว่างคิ้วฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา อันนี้เดิมลูกค้าเคยสักมาแล้วก็จะมีเงาเงานะคะ ก็จะมีสีเป็นเงาเงา แต่ว่าขนคิ้วลูกค้าน้อยนะคะ ฉะนั้นก็มาเติมเพื่อให้ มัน มีความคมชัดมากขึ้น ค่ะ เน้นมงกุฎให้มัน ยกขึ้นนะคะ แต่ก็ยังคงให้อยู่ในแนวของขนนะคะ ไม่ทำเกินแนวขน ไม่ทำใหญ่เวอร์เกินแนวขนนะคะ ไม่งั้นจะกลายเป็นชินจังเลยนะคะ อ่า มีการวัดจุด อันนี้เราจะทำแนวมิติแบบ Wonderful นะคะ มาร์กแนวมิติก่อน แนวมิติเสร็จปุ๊บนะคะ เดี๋ยวค่อยวาดเส้นหลัก อ่า ได้แนวมิติแล้ว เสร็จปุ๊บ วาดเส้นหลัก เราจะใช้ดินสอสีดำนี่แหละนะ วาดเส้นหลัก ดินสอใช้ดินสอสีดำเหลาให้แหลมๆนะคะ ให้แบนๆ คมๆเลยนะคะ วาดเส้นหลักนำ วาดเส้นหลักนำก่อน ค่ะ วาดเส้นหลักนำ อ่า ตามที่เราฝึกกันมาเลยนะคะ เส้นหลักเสร็จปุ๊บนะคะ พอวาดเส้นหลักเสร็จอะไรเสร็จเช็คค่ะ ว่าสองข้างเท่ากันไหมนะคะ พอเช็คได้ที่แล้วเราก็เริ่มค่ะ ลงมือสักเลย เราจะทำเฉพาะเส้นหลักนะคะ ทีละข้าง อ่า พอทำเส้นหลักเสร็จนะคะ เราก็หมักสีไว้นะคะ จะเห็นว่าอีกข้างหนึ่งคืออาจารย์หมักสีนี่คือข้างนั้นนะเส้นหลักนะคะ ทำเสร็จไปแล้ว แล้วก็ทีนี้กำลังจะมาไล่เติมอีกข้างหนึ่งนะคะ การทำลายเส้นทำทุกครั้งต้องหมักสีทุกครั้ง ทำทุกครั้งต้องหมักสีทุกครั้งนะคะ ใช้สีน้ำในการหมักเพื่อให้สีติดง่ายขึ้นนะ แล้วเวลาเราทำลายเส้นเราจะมองเห็นชัด เพราะว่าถ้าเราไม่หมักอ่ะเส้นมันจะไม่ขึ้นนะคะ เราจะมองไม่เห็นว่าเส้นเราติดหรือยังนะคะ ทำ ทำไปเดี๋ยวจะ จะมั่วนะคะ เพราะว่าเราจะไปทำเส้นเดิมอะไรเงี้ย เพราะว่าเรากรีดไปแล้วเรามองไม่เห็น ฉะนั้นการหมักสีสำคัญนะคะ ทำหนึ่งรอบก็ต้องหมักสีหนึ่งรอบนะคะ หมักทุกรอบเลย อ่ะดูท่าทางการยืนของอาจารย์นะคะ พอหัวคิ้วฝั่งขวาก็ยืนตรงศีรษะนะคะ พอตรงหางคิ้วเราก็ไปนั่งอยู่ข้างๆด้านขวาของเขานะคะ ทิศทางการยืนแบบนี้สำหรับคนที่ถนัดขวานะคะ คนถนัดขวาจะยืนตามแบบของอาจารย์เนี่ยจะดีที่สุดนะคะ ในการหมุนข้อมือเนี่ยมันจะง่ายที่สุดนะคะ อันนี้เราอาจารย์ทำไปเช็ดไปเห็นไหมคะ ก็คือว่าอันนี้อาจารย์ทำรอบสองรอบสามรายละเอียดแล้ว ทำไปเช็ดดูไปได้นะคะ แต่ถ้าเกิดรอบแรกเนี่ย เราจะทำเฉพาะเส้นหลักให้เสร็จทีเดียวแล้วค่อยเช็ดนะคะ แต่อันนี้คือรอบเก็บรายละเอียดก็ทำไปเช็ดไปได้ค่ะ เติมตรงไหนไม่ติดแหวกดูเติมตรงไหนไม่ติดแหวกดูนะคะ ทำ ทำแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บค่ะ เราก็หมักสีนะคะ ทำไปเช็ดไป อันนี้อาจารย์ก็จะมาดูว่าเออตรงไหนหมักสีละอีกข้างหนึ่งติดไหมอ่ะไม่ติดเดี๋ยวกลับมาเก็บงานนะคะ ก็กลับมาเก็บงานใช้ยาชาน้ำ จี เอ็ม หยดลงไป หนึ่งนาทีออกฤทธิ์แล้วสักต่อได้นะคะ สลับกันทำงานแบบนี้ค่ะ มันจะเจ็บนิดนึงนะคะ ลงปุ๊บมันจะรู้สึกแสบนิดๆนะคะ หนึ่งนาทีค่ะ แล้วก็สักต่อ เสร็จสองข้างแล้วเราใช้ cleansing foam นะคะ เช็ดออกค่ะ หมักไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ทั้งสองข้างเลยหมักทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เราใช้ cleansing foam ถูๆๆๆแบบนี้เราเช็ดออก ใช้ cleansing foam จะเช็ดออกง่ายนะคะ ใครไม่มีใช้น้ำเกลือได้ แต่น้ำเกลือก็จะเช็ดออกยากนิดนึง จะเลอะเทอะ อ่า มี cleansing foam จะเช็ดออกง่าย เช็ดปุ๊บออกปั๊บนะคะ สวยงามนะคะ cleansing foam ตัวนี้ก็ใช้สำหรับเวลาเช็ดกาว เวลาต่อขนตาด้วยนะ อันเดียวกันนะคะ คุ้ม อ่า พอเช็ดเสร็จเช็คดูค่ะ เช็คดู คัตเติ้ลบัดไล่เกลี่ยเช็คดูค่ะ เส้นไหนไม่ติดติดไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวมาเติมกันนะ เช็คดูทั้งสองข้าง แหวกดูแหวกดูนะคะ แล้วก็ถ้าโอเคแล้วถ่ายรูปสวยงามลงโซเชียลได้เลยค่ะ สวยงามไหมคะ สวัสดีค่ะ